จากมุมมองของพวกเราบนดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนี้ อวกาศก็อาจแลดูเป็นสถานที่อ้างว้าง เงียบเชียบและหนาวเย็น แต่ทว่าหากเราเริ่มเดินทางผ่านดาวศุกร์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หนาแน่นออกไป อุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วมากขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อเลยดาวพุธออกไปประมาณ 44 ล้านกิโลเมตร จนกระทั่งอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นแตะ 1 ล้านองศาเซลเซียส ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงเท่านั้น เนื่องจากสถานที่แห่งนี้อุดมไปด้วยพลาสมาและอนุภาคพลังงานสูงมหาศาล ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชั้นบรรยากาศรอบนอกของดวงอาทิตย์ ที่มีชื่อเรียกว่าชั้นโคโรนา แต่ถึงกระนั้น สภาพแวดล้อมที่สุดขั้วนี้ ก็ไม่อาจหยุดยั้งให้มนุษยชาติ ตัดสินใจส่งยานอวกาศลำแรก เข้าไปไขปริศนาของดาวฤกษ์ผู้ให้กำเนิดระบบสุริยะของเรา วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Blockdit
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Liftoff of the mighty Delta IV Heavy rocket with NASA's Parker Solar Probe, a daring mission to shed light on the mysteries of our closest star, the Sun.
ยานอวกาศ Parker Solar Probe ได้เริ่มการเดินทางสุดเร่าร้อนสู่ศูนย์กลางระบบสุริยะของเรา โดยวิธีการใช้แรงโน้มถ่วงของดาวศุกร์บีบวงโคจรของตัวยานให้แคบลงหลายต่อหลายครั้ง เพื่อผลักยานอวกาศให้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนเจ้า Solar Parker Probe อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าตำแหน่งของดาวพุธหลายสิบเท่า ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของยานต้องแบกรับภาระการคำนวณอย่างหนักหน่วง ในการปรับองศาเกราะกันความร้อนที่ทำจากคาร์บอนเสริมแกร่งชนิดพิเศษ ให้หันหน้าไปทางดวงอาทิตย์อย่างแม่นยำ มิฉะนั้น อุปกรณ์บนตัวยานก็จะถูกแผดเผากลายเป็นจุณไป ซึ่งถึงแม้ว่าชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 1 ล้านองศาเซลเซียส แต่ก็มีความหนาแน่นของอนุภาคที่ต่ำมาก ทำให้มีอนุภาคปริมาณเพียงเล็กน้อยเข้ามาปะทะกับยาน Parker Solar Probe อุณหภูมิเฉลี่ยของเกราะกันความร้อนจึงอยู่ที่ประมาณ 1,400 องศาเซลเซียสเท่านั้น จนเมื่อเจ้า Parker Solar Probe เริ่มเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงต้นปี 2021 เครื่องมือบนยานก็ได้ระบุขอบเขตอัลเฟนเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ กับพื้นที่อวกาศรอบนอก ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 7-14 ล้านกิโลเมตร ก่อนที่ตัวยานจะผจญฝ่าเขตแดนนี้ไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ให้หลัง พร้อมกับเริ่มเก็บข้อมูลและภาพเคลื่อนไหวกลับมาเป็นจำนวนมาก จนเราสามารถเห็นภาพของสายธารอนุภาคมีประจุในชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ได้อย่างชัดเจน ถ้าหากเราดูภาพนี้อย่างละเอียดก็จะพบว่า อนุภาคในบริเวณนี้มีความปั่นป่วนสูง และกระจัดกระจายกันไปอย่างไร้ทิศทาง อันเป็นผลมาจากอิทธิพลสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ หลังจากนั้นต่อมาอุปกรณ์บนตัวยานยังค้นพบว่าคลื่นพลาสมาจากดวงอาทิตย์ เป็นตัวการสำคัญที่สร้างความปั่นป่วนให้กับสนามแม่เหล็กบริเวณนี้ ซึ่งในขณะเดียวกัน มันก็ได้เร่งให้อนุภาครอบบริเวณ พุ่งออกจากชั้นโคโรนาด้วยความเร็วที่สูงขึ้นอีกด้วย จนกลายเป็นลมสุริยะที่เรารู้จักกันดี ซึ่งลมสุริยะนี้มีพลังงานมากพอที่จะแผ่กระจายปกคลุมไปทั่วดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงในระบบสุริยะของเรา เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไปหลายพันล้านกิโลเมตร ก่อนที่ลมสุริยะจะหมดกำลังลง เนื่องจากอนุภาคของดวงอาทิตย์ไม่สามารถต้านทานมวลสารระหว่างดวงดาวที่พุ่งเข้ามาได้อีกต่อไป ในเขตแดนที่มีชื่อว่าเฮลิโอพอส อันเป็นสถานที่เดียวกันกับที่ยานอวกาศ Voyager ทั้งสอง ได้เดินทางหลุดพ้นอิทธิพลของดวงอาทิตย์ไปตลอดกาล ซึ่งในเวลาต่อมา นักดาราศาสตร์ก็ได้นำข้อมูลลมสุริยะจากยาน Parker Solar Probe มาแปลงเป็นเสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกอีกด้วย การปะทุของเปลวสุริยะบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์นั้น ก็ยังสามารถส่งผลต่อลมสุริยะได้เช่นกัน เนื่องจากบางครั้งการปะทุของเปลวสุริยะอาจได้กระตุ้นการปลดปล่อยมวลสารอนุภาคพลังงานสูงปริมาณหลายล้านตัน ออกมาจากชั้นโคโรนาอย่างรุนแรง กลายเป็นปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าพายุสุริยะ เมื่อปะทะเข้ากับสนามแม่เหล็กของโลก จนเกิดความผันผวนอย่างรุนแรงขึ้น ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายให้กับระบบสื่อสารและไฟฟ้าบนพื้นโลกได้ หากทรงพลังมากพอ อย่างเช่นการปลดปล่อยมวลสารครั้งใหญ่จากดวงอาทิตย์เมื่อช่วงต้นปี 1989 ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ไฟดับครั้งใหญ่ในภาคตะวันออกของแคนาดาเป็นเวลายาวนานหลายชั่วโมง จนสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ ว่าทำไมการศึกษาลมสุริยะจึงกลายมาเป็นเป้าหมายสำคัญของยาน Parker Solar Probe มาโดยตลอด ยิ่งถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2019 ตัวยาน Parker Solar Probe ก็ได้สังเกตถึงพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปของลมสุริยะ ว่าลมสุริยะนั้นสามารถตีมวนกลับเข้าหาดวงอาทิตย์แบบ 180 องศาตามแนวสนามแม่เหล็กได้ ก่อนที่จะวกกลับออกจากดวงอาทิตย์ คล้ายกับการสะบัดแส้อย่างไรอย่างนั้น นักดาราศาสตร์จึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Switchback หรือการตีหักศอกของลมสุริยะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถสังเกตจากพื้นโลกได้ ถ้าหากนักดาราศาสตร์สามารถค้นหาคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ Switchback ได้ ก็อาจทำให้เราไขปริศนาได้ว่าทำไมชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ถึงมีอุณหภูมิสูงกว่า 1 ล้านองศาเซลเซียส ทั้งๆที่พื้นผิวของดวงอาทิตย์เอง กลับมีอุณหภูมิเพียงแค่ 5,500 องศาเซลเซียสเพียงเท่านั้น นอกจากนี้เจ้า Solar Parker Probe ก็ยังได้สำรวจกลุ่มก้อนฝุ่นที่ปกคลุมอยู่รอบดวงอาทิตย์เป็นวงแหวน ไล่ตั้งแต่ดาวพุธไปจนถึงดาวพฤหัส ซึ่งกระจุกฝุ่นเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของแสงจักรราศีเมื่อเราสังเกตการณ์จากพื้นโลก โดยที่นักดาราศาสตร์ตั้งสมมุติฐานว่า ฝุ่นเหล่านี้เป็นสสารที่หลุดออกมาจากดาวหาง ผสมกับเศษซากที่หลงเหลือจากการก่อกำเนิดดาวเคราะห์ทั้ง 8 ซึ่งได้มาปะทะกับตัวยานอย่างต่อเนื่องในระหว่างการเดินทาง จนกลายเป็นเสียงกระทบที่เรากำลังได้ยินอยู่นี้ แต่เมื่อตัวยานเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น ความร้อนของดวงอาทิตย์ทำให้อนุภาคฝุ่นระเหิดหายไปที่ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 4 ล้านกิโลเมตร เรียกได้ว่าการศึกษาดวงอาทิตย์ของเรานั้น จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของดาวฤกษ์ได้ดีกว่าเดิม เพราะเท่าที่เรารู้ในตอนนี้ ดวงอาทิตย์ยังคงเป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวที่เรารู้จัก ที่สามารถหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งปริศนาสำคัญในเอกภพให้เราค้นหากันต่อไป ตามที่ดร.ยูจีน พาร์เกอร์ นักดาราศาสตร์ ผู้บุกเบิกการศึกษาดวงอาทิตย์ฝากฝังไว้กับพวกเรา ซึ่งคุณสามารถติดตามข่าวสารองค์ความรู้ใหม่ๆของมนุษย์ได้ ผ่านแอปพลิเคชัน Blockdit ที่ได้รวบรวมนักเล่าเรื่องไว้อย่างมากมาย เพื่อมอบบทความสาระความรู้ดีๆฉบับย่อยง่ายสำหรับผู้ใฝ่รู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ หรือถ้าคุณอยากเป็นนักเล่าเรื่องราวเหมือนกับเรา Blockdit ก็เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเป็นนักเขียน พร้อมกับสร้างรายได้ ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลด Blockdit ที่ Play Store หรือ App Store ได้แล้ววันนี้ พวกเรา SPACETH แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป